เออ
ฮัลโหลสบายดีไอ้
เจ้า
อ่าสังกะสีนะมันบ่พอสามแผ่น
โอ้ตัวนี้คอยไล่เป็นตัวแมตหนึ่งให้เลยได้บ่ตาตัวเก่ามันเจ็ดสิบห้าเซนเด้
อ่า
โอ
อ๋อ
้
ตัวนี้มัน ตัวอัน อันนั้นอันนั้นหกแผ่นนั่นเฮา เฮามุงได้อยู่หกเมตรตัวเจ้าเขียนแปดแผ่นน่ะนะแล้วค่อยไล่เป็นแบบนี้เลยเจ้าจิมุงได้หกเมตรแต่ว่า
โอ้ คือคือให้แล้วไล่แปลให้เลยบ่ไล่ควบกว้างนี่เลย
โอ้
แต่มาตีกับดังกะสีเนาะ
ค่อยไล่ แบบว่าแต่เก่ามันเครื่องมันเหยียบมันมีแต่เจ็ดสิบห้าเซนนะตัวนี้แหละมันเหยียบเป็นเมตรหนึ่งเลยนะ
โอ้เออเออว่าอยู่เดี๋ยวเนาะ
แต่ตัวสี่เมตร
เน็ตทางลุงช้าง
อ่า
แต่ตัวสี่เมตรห้าสิบนี่แหละ
เพิ่นแทกแม่นเพิ่นบ่ได้ว่าว่าฮอตแมทบ่
มัน
มัน
เห็น
ถึงอยู่
มันมี
ว่าเพิ่นแทกเป็นแมทเลย
สามเมตรที่เจ้าอยากได้นะแล้วค่อยไล่เป็นสามแผ่นเลยจากที่เจ้าเอาสี่แผ่นนะนะ
อันนี้เด้ตัวนี้มีแต่เจ็ดสิบห้าตัวห้องน้ำนี่เมตรหนึ่งความกว้าง
โอ้
เออ
กับขังนี่บ่
เออเออเออ นี่สามเมตรนี่เนาะ
อืม สามเมตร
สามเมตร
ถือว่าเบิดสามแผ่น
สามเมตรกับสามแผ่น
ตัวสั้นนี่เนาะ
อ่า แต่ว่าแต่ว่าเขาแต่ว่าเขาไล่เพื่อร้อนนั่นเลยเด้
แม่น เอาเห็นไก่แล้วนะ
หกเมตรนี่อ่ะเนาะ
หกแผ่นเก้า
อ่าหกแผ่นนี่
มีเก้าแผ่นเด้ เออพออยู่
หกแผ่น โอ้ได้ได้ได้ เอาเช็คอ่านเบิ่งกะคักอยู่เพราะว่าที่เหลืออ่านโต
หนึ่งอารูซิ่ง
อ่า
สี่เมตร แปดแผ่น
อ่าแปดแผ่น
ยาว
สอง อารูซิ่ง สี่เมตร ห้าสิบ ห้าเซนหรือห้าสิบนี่
ห้าเซน
ห้าสิบ
ห้าห้าสิบเนาะน่าจะห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบ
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 สี่แผ่น
อ่า
แต่ว่าได้แต่สามตอนได้แต่หกเนาะ
อ่า
ขาดไปอีก
ขาดสาม
ก็สามแผ่น
สามแผ่นพี่น้องเลยเนาะ
อ่าเพราะว่าแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
แม่
อ่าแปดกับสี่เด้เป็นสิบสองแผ่น
คือตัวสั้นนี่ขาดสองแผ่นพี่น้องเลยเนาะ
อ่าตัวยาวขาด
ตัวยาวขาดแผ่นหนึ่ง
ยาวขาดแผ่นหนึ่ง
แผ่นหนึ่ง เอาเนาะจับมือกล้องเฮาเอาสบายดีชาวตา
อ่า
เนาะโอ้สบายดี
พี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่
สบายดีนะ
เอาสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง
น้องเด้อ
เอฟ ซี เพิ่นสุขุสุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทาง
เนาะ
ต่างประเทศนํพี่น้องเนาะ
อ่า เนาะว่าแต่เพิ่นให้เกินเนาะ
อ่าเบิกเดี๋ยวสิ
บ่ตอนนั้นเราค่อยลืมไปนับเจ้าช่ำว่ามันได้จักแผ่นหั้นนะ
ไปไปนะ
บัดวัตานับนับบอลนั้นมันอันจอดกันว่าจะได้หกแผ่น
อ่านับ นับนับบนจอดเนาะ
โอ้ย
หกต่อหกว่าซั่นติโอ้
หกต่อหกเป็นสิบสอง
ยพี่น้องอ้ายบ่อ้ายเราไปนับเบิ่งอยู่เราก็ เอ้าไม่ชัวร์ตัวใดเนาะเราชัวร์แหละ
เราไปนับเห็นเราท่วงใดๆเนาะ
เออบ่เราก็ยันยังบ่เข้าใจกันแต่ทำบิดข่อยก็ยังงงคือกันนะ
อ่าเรายังบ่เข้าใจเลย
วันนี้เรากันจะนับเดียวบ่ตานับ
แม่นๆ
โจอ่านแล้วก่อนเนาะ
เอ้ยเนาะ เรียบร้อยบ่หับซับ ว้าว
เนี่ยขายเครื่องเนี่ยเนาะ
เนาะ
เพราะว่าแต่ว่าคืออันเพิ่นตัดมาเกินยังว่าเฮาเฮาเฮาตัดเอาสินะ
อีกสามเพศเนาะให้เรามีโอกาสเมื่อไหร่แล้วเขาประชุมมื้อนี้หรือมื้ออื่นว่ากันไป
เออ บ่ถ้าว่าทำนี่แก้เองก็ได้อันนี้นะมี
บ่ได้บ่ได้ได้บ่ได้บ่ได้เพราะว่า
ฮะ
บ่ได้
ตอนเทือนบอลี่เน็ตเดี๋ยวยังแก่บ่ได้ เออขนาดสามเมตรปลายปะเนาะอันกันเนาะยัง
สามเมตรขนาดว่าห้องน้ำมันบ่
สามเมตรปลายสี่เมตรแม่นของหน้าเพื่อนบอลี่นี่เขา
เออ
บ่ได้
ก็ยังแก่บ่ได้
อันอันนี้สี่เมตรดิ
แม่นมันเดือดแฮง พอขึ้นรถเขาใช้มันมีแต่เมตรปลาย
มันซำไม้แผ่นโซล่าของนี่นี่บ่ได้
แม่นแม่น
แต่ว่าโกโก้สิครับตอนเพื่อนบอลี่นะ
ก็
สามเมตรหนึ่งเนาะ
แม่นก็ก็ยังเดิม
สามเมตร ฮัลโหลสบายดีไอ้
เจ้า
อาสังกะสีนะมันบ่พอสามแผ่น
โอ้ตัวนี้คอยไล่เป็นตัวเมตรหนึ่งให้เลยได้บ่ตาตัวเก่ามันเจ็ดสิบห้าเซนเด้
อ่า
โอ
อ๋
้
อ
ตัวนี้มัน ตัวอัน อันนั้นอันนั้นหกแผ่นนั่นเฮา เฮามุงได้อยู่หกเมตรตัวเจ้าเขียนแปดแผ่นนะนะแล้วค่อยไล่เป็นแบบนี้เลยเจ้าจิมุงได้หกเมตรหรอวะ
โอ้อะ คือคือให้แล้วไล่แปรให้เลยบ่ไล่ควบกว้างมันนี่เลย
โอ้
แต่มาตีกับดังกระชีเนาะ
ค่อยไล่ แบบว่าแต่เก่ามันเครื่องมันเหยียบมันมีแต่เจ็ดสิบห้าเซนนะตัวนี้แหละมันเหยียบเป็นเมตรหนึ่งเลยนะ
โอ้เออเออว่าอยู่เดี๋ยวเนาะ
แต่ตัวสี่เมตร
เน็ตทางลุงช้างเพิ่น
อ่า
แต่ตัวสี่เมตรห้าสิบนี่แหละ
แทกแม่นเพิ่นบ่ได้ว่าว่าฮอตแมตบ่
มัน
มัน
เห็นว่าเพิ่นแท
ถึงอยู่สามเมตรที่
มันมี
กเป็นแมตเลย
เจ้าอยากได้นะแล้วค่อยไล่เป็นสามแผ่นเลยจากที่เจ้าเอาสี่แผ่นนะนะ
อันนี้เด้ตัวนี้มีแต่เจ็ดสิบห้าตัวห้องน้ำนี่เมตรหนึ่งความกว้าง
โอ้แต่ว่าพ่อมันบ่อ้ายพ่อมันบ่
แม่นมันโตสี่เมตรห้าสิบนี่มุงได้สามเมตรแต่โตสี่เมตรนะมุงได้หกเมตรตัวน่ะค่อยไล่ ลบจากแผ่นที่เคยเอาไปให้นะแล้วค่อยไล่ตัวโตแผ่นหน้าเมตรให้เลย
โอ้
อ่าเราหน้าเมตร
แต่ว่านี่หน้าแมทแม่นบ่
แม่นตัวนี้หน้าเมตรหนึ่งได้เมตรหนึ่งได้ฮะมุงนะ
โอ้จำจำหน้าแมท
โอ
อันนี้คือว่า
้
แปด
อ่าชาวบ้านนี่แปดสิบตัวนี้เนาะแปดสิบคือเอาลบไปยัง
ตัวเก่าโตเคยไปส่งให้เฮือนโตสิบห้าเนี่ยมันมีแต่เจ็ดสิบห้าเซนแต่ฮะมุงได้ตัวนั้น
เออเอาจ้ะ
อ่ามันบ่พอได้ใด
บัดนี้แผ่นแผ่น
เนาะ
จังว่ากันเนาะ
แผ่นแผ่นเจ้าเรื่องเรื่องไปแล้วได้อยู่หกเมตรนะแต่ตัวนี้แหละแผ่นละเมตรแผ่นละเมตรได้หกเมตรโลดอันนี้นะ
อืมอืม โอ
เปลี่ยนเครื่อ้ง
อ่าเด้ออ่า ความความหมายของลุงช้างแล้วก็ ตัวแผ่นสั้นนี่ แล้วบ่แม่นแผ่นยาวทางนี้แล้วสร้างซ้ำน่ะเนาะเจ้าเจ้าก็ได้ยินนำกันอยู่ดอก
อืมรู้
โจทย์แต่ว่าข่อยบ่ได้เอาบัดนี้นะเราว่ามันสามเมตรข้างหลังนี่มีแต่สี่อันนึงเนาะ นะแต่ว่าทางพ่อเพิ่นว่าย่านมันบ่พอว่าซั่นแล้วก็เลย
ทางเพิ่นไล่ให้ได้คือว่ามีแต่แปดแผ่นเนาะ
อืมแปดแผ่นแต่ว่านี่มันมัน อันนี้แสดงว่าเจ้าตั้งใจไล่ให้แบบนี้เนาะอ้ายเนาะ
หรือว่าบอกแมทให้เพิ่นแล้วบ่
ข่อยเห็นเออข่อยก็เรียกเจ้าไม้มาแผ่นเจ็ดสิบห้าเส้นแหละข่อยเลยไล่ให้จากอันนั้นจากแปดแผ่นน่ะเหลือหกแผ่นลดได้หกเมตรตัวนี้นะ
เออโดยโดยเออถ้าว่า
เจ้าที่ ตั้งโค้งที่หกเมตรแต่ว่าตั้งข่าวเพื่อน
แม่นแม่นอันคือสั่งคือคือคือสังกะสีนี่ อ่าเพิ่นเพิ่นแทกอันลวงยาวซำนี้นะอันนี้อันนี้คือลวงลวงยาวสังกะสีเลยนะอ่า อ่า
เออแต่ว่าความยาวนะข่อยเอาตามขนาดสี่เมตรหั่นแต่ว่า
เออมึง มึงไปใช้แล้วเนาะ
โตอันตัวยาวสี่เมตรนี่สิมุกอันเฮาอันมุงแล้วหั่น เพื่อนเฮาสิได้อยู่หกเมตรแบบนี้นะเพราะนั้นมันแผ่นละเมตรตัวนี้
เป็น เนาะเนาะ
โดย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 
ตัวเก่ามันเจ็ดสิบห้าเซนหั่นมันต้องใส่อยู่แปดแผ่นได้หกเมตรนะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไล่อ่าตัวเป็นเป็นแผ่นเมตรให้เลยแบบนี้นะ
อ่า โดย โดยโดย อ่าอ่า เอาโอเคจะอ้ายถ้าว่ามันบ่นี่จังใดเดี๋ยวสิ ว่าอีกเด้อ
เจ้าเจ้าโต้นเพื่อนโต้ที่โต้หลังนี่จะไปเห็นโต้แบบใช้ว่าทีสิฟ้าไปส่งให้มันบ่พอแผ่นหนึ่งแต่ว่า
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละนั่นแหละ
เออแม่นได้คันแม่นเอาอะไรเป็นแปดแผ่นนะได้หกเมตรตัวนั้นตัวนี้นี่มีแต่หกแผ่นนี่ได้ก็ได้หกเมตรคือกัน
โดยโดยโดย
บ่เป็นหน้าเมตร
โดยโดยอ้าย
เจ้า
โดยโดยเอาเอาโอเคได้
แหละ
อ่าโดย ฮะเออเนาะ มาอ่าเฮามาแทกเบิ่งดูหั่นเนาะเพื่อความชัวร์เบิ่งก่อนมีแม็กอยู่บ่
แม่นมันสร้างมัน
เบิ่งเด้อ
นี่ได้
ทางเพิ่นเมื่อเฮาก็กะเอาก็ได้ เพราะว่าพอได้เคยแทกอยู่เนาะ
เพราะว่าเออแมทกับมันมีรู้แมทหัก
เออใช้อันนี่แม็กมีอันนะ
แมทกับมันหัก
คอนมันก็นี่เด้นี่นะนี่เด้คอนมันก็ นี่
มันมันประมาณเจ็ดสิบ
นี่
เออ เพราะว่า เอาแทกสุดเลยแล้วนะนี่ อันอันสังกะสีมันสิเลื่อมนี่เลื่อมเลื่อมนี้ เลื่อมเลื่อมจากนี่นึงดอกนี่
เหลื่อมสองประมาณสองร้อน
เออนี่
สามร้อน
นี่ก็ซ้ำนี่แล้วเลยนี่
นี่
เนาะ เพราะว่า อ้ายเพิ่นจงใจไล่ให้แบบนี้บ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้อะนะ เพิ่นเพิ่นฮู้อยู่ตามจดในบิลนะแต่ว่า
ได้ให้ตามอันนั้น
อ่า เด้อ คิดว่ายันว่าเพิ่นว่าผิดยันว่าโอ้ยจังได๋ผิดบ่บ่ฮู้บ่หยังนะอันนี้ใครอยู่เพิ่นว่าว่าข่อยตั้งใจไล่ให้แบบชัด
ยันว่าเป็นลงเป็นลืมเนาะ
เออ ไอ้
มันหักเนาะ
ฮักไปได้ไหมเอาอะไรให้แม็กคือกับ
เริ่มเลยบ่ตัวนี้
ใช่ อ่าเอาหาแมทไปอย่างเช่น มัน
หรือว่าเอาแทกใส่ไม้อะไรจังเอาก็ได้
เนาะเออ
มันจะง่าย
นี่แมทมัน ตัวลุมนี่
อันนี้ เออนี่สามเมตรแล้วแต่มันหักอย่างเช่นเลยเขาก็
สามเมตร
ไล่ใส่ไม้
อ่าอันนี้นี่น่าจะเป็นเมตรนึงเนาะ
เบิ่งเบิ่งเนาะ
นี่ เอออันนี้นี่มันน่าสิฮัก
นี่นี่เจ้าจะเอาแต่ หักออกเรือเอาหักออกบนนี่ก็ได้สองเมตรนี่เนาะ
บนสองเมตรรถเนาะ
ตอน
อ่า
อ้ายนะแทกจนงงเลยค่ะ
นี่ฮักรถสองเมตรนี่
หักออกได้อยู่
มันจังมงงสินะ
ผมงงแล้วตอนนั้นจะเอาไม้เขาแทก
นี่บัดนี้นี่อันนี้นับเป็นเมตรหนึ่งรถนี่
นี่
นี่นี่มามามาฮอดนี่เป็นเมตรหนึ่งนี่
นี่
เมตรหนึ่งโอเคเอาเบาบานุเออ
หรือว่าไล่เอาฮอตสองเมตรจะได้มันจึงแทกสบาย
เออ บ่บัดนี้เขาจักเลยเด้นี่เป็นสองเมตรนี่
นี่ อ่าสองเมตรนี่
สองเมตรแบบนี้อันนี้นี่เป็น
รวมมันสามเมตรเนาะ
นี่ สามเมตร ฟูฟู สุดเลย
เออนี่สามเมตรนี่
อ่าสามเมตรอ่า
เอาออกเลยลูกมันจึงสบาย
เนาะบ่บ่ฮักก็ได้ที่
เดี๋ยวจะลง
เพิ่นว่าหกเมตรเพิ่นว่านะผู้เจ้าจำใจอันโตนคอนจังสีเฮาสิไปแล้วเด้อ
คอนเอาคอนตะคิดตะ
นี่เด้นี่เอาเอาพวกหมู่ห้อมก็เอาตรงแล้วลูกเออ
นี่บ่ คอนกับขังนี่บ่
เออเออเออ นี่สามเมตรนี่เนาะ
อืม สามเมตร
สามเมตร
คือว่าเบิดสามแผ่น
สามเมตรกับสามแผ่น
ตัวสั้นนี่เนาะ
อ่า แต่ว่าแต่ว่าเฮาแต่ว่าเฮาไล่เพื่อร้อนนั่นเลยเด้
แม่น เอามันเห็นไก่แล้วนะ
หกเมตรนี่อ่ะเนาะ
หกแผ่นเก้า
อ่าหกแผ่นนี่
มันมีเก้าแผ่นเด้ เออพออยู่หันประมาณนั้น
หกแผ่นโอ้ได้ได้ได้ ได้ฉันเนาะบ่นุ่มเนาะ
ความ นั่น
นี่มีหกแผ่นหกแผ่นเจ็ดแผ่นแปดแผ่นเก้าแผ่นพู้นเนาะ ได้อยู่
จะไปเนี่ยเหลือเอาอีกก็ได้
อ่า
ประมาณสี่ประมาณหาแผ่นนะเนาะ
เพราะว่า เพราะว่านั่นนั้น
เพราะว่าเขาเอาล้อมันกลมๆไปพุ่นก็ได้
แม่นเอาร่อนกวมพุ่นกัน
เอานี่ อ่าสมมติว่าเสานี่อยู่นี้นี่แม่นบ่ขางมันสิมานี้อันจะขางบ่ขางนะไม่นี่
คำเฮาบ่บ่อยากเอาอนาคตไปเฮาก็ยับเสาไปนะฮะเทเลยเนาะ
เออนี่ เอาออกจากแปดสิบเซนหรือว่าเจ็ดสิบเซนก็แล้วแต่นะสินะดูไปสินะ ดูไปกันเนาะ
ทางนั้นก็เอายาวทางนี้ก็เอายาวมันก็ได้
อ่าได้พี่น้องเนาะ
ได้ได้
เพราะว่านั่นมันเก้าแผ่นแล้ววะ
โอเค
เก้าแผ่น
เออเก้าแผ่น เก้าแผ่นแต่ว่าอันเฮาแทกมีแต่หกเนาะหก เจ็ดแปดเก้าโอ้ยังเพิ่มอีกสาม เพราะว่าเพิ่นแต่ว่า
หกอันนั้นหกอันนั้น บ่บ่พอดี
เอาหกนะบ่พอดีเพราะว่าเฮากวมร้อนเขาเด้ ร้อนร้อนหนึ่งจะมีจักเช่นก่อนนี่นี่
ตัวนี้หัน คือว่าเจ็ดสิบ
อ่า
เจ็ดสิบ
แต่ว่า
ตัวนี้มันบ่ถึงนั่น
ทางห้านเพิ่นนั้นน่าสิไล่เป๊ะมากเลยแหละเพราะว่า
มันบิดเลย
เผื่อกวมร้อนกวมยังนะ
เพิ่นเพิ่นต้องไล่เออเพิ่นไล่กวมร้อนกวมหยัง เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นคิดให้ซำนี้เนาะ อ่าถือ ถือว่าบ่ถือกับบิน แต่ว่าทางห้านเพิ่นน่ะตั้งใจไล่ให้ซำนี้พี่น้องเนาะ
เป็นไรนะเม็ด
เออก็ยังใครอยู่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ปฏิเสธว่าโอ้ยข้อยบ่จักอย่างนั้นจังซี่นะ
สั่นเอาแล้วเนาะ
ว้าวเนาะ
ก็แก้ไขได้ร้อยเรียบร้อยเนาะ
อ่าถือว่า แก้ไขเรียบร้อยเนาะตัวนี้
โอ้โหกันแล้ว
ได้แล้วพอมีแต่หกแผ่นนะตัวลายเป็นแผ่นนะ พอลุงทางเพิ่นน่ะไล่แปดแผ่นไล่เพื่อร้อน ไล่เพื่อความร้อน
เดี๋ยวว่าช่างเราหลายปีเนาะ
ก็ตกใจเบิดเนาะ
แต่ว่าอันนี้มันเก้าเด้บัดพอเพิ่นไล่สิบสองแต่ว่า
อืม
อ่า อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็
โดยโดย
ขึ้นอยู่กับผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นเป็นผู้แล้วเนาะ <laughs> น่าน่าจิถึกแล้วล่ะพี่น้องเนาะ อ่าถือว่า
บ่เบิ่งแทกตอนนั้นคือว่าแปดสิบเนาะ
อืมแปดสิบแทก
แล้วว่าเจ็ดสิบห้าแล้ว
เจ็ดสิบห้ายันว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นไล่เพื่อร้อนจ้ะเพื่อเพื่อเฮาอมได้
เป็นไรเพื่อโอบร้อนเนาะ
บ่น่าอันนั้น
อ่ะแปดสิบนะแทกนะ
แปดสิบ
อ่าแปดสิบแทกอยู่พอทางเพิ่นก็เว้าอยู่แต่มันบ่พออันละแผ่นเนาะ
แม่น
อ่า แต่ว่าอันนี้นี่ หน้าหน้าละแมตพี่น้องเนาะกว้างๆหน้าละแมต
มันกว้างเม็ดหนึ่ง
แต่ว่าบานประตูได้จะครบอยู่ว่าแมตแปดสิบเบิ่งดู อ่ะจับดู แมตแปดสิบได้ทางเพิ่นทางนะ เออนั่นลายแมตนึง
วงกบบ่หรือบานประตู
บ่อันพูดแล้วอันนั้นมันนะ
บาน แปดสิบเป๊ะบ่
อ่า โอเค ได้อยู่เพราะว่าอันนี้มัน มัน มันมันมันบ่แม่นนับหนึ่งเด้เนาะ
นี่
บ่แม่นนับหนึ่งเมตรเด้
มันก็ ถือสามเมตรแปดสิบแล้วแหละเนาะหั่นน่ะนะ
อ่า นี่
ฮอดบ่
เด้อแปด สามเมตร แล้วมันมัน นี่นะใช้อันตัวตัวเมตรมันตัวนึงใช่ป่ะ เด้อ
อ๋อมันคือสี่เมตร
อัน
สี่เมตรสิบ
ใช่เนาะ
สาม
นี่สามบ่
บอมันมันต้องเออนี่นี่นี่สี่นี่
สี่สี่เมตรแปด
เอ่อสี่เมตร
สี่เมตรสิบ
อ่าสี่เมตรอันกับ สิบ สิบเซนเนาะ
มันก็ถือ อ่า
ตัดออกได้ตัดออก
อ่า
แต่บานมันโตประตู
พี่พี่บัตรนี่ตัวนี้
ประตูมันได้สิบ่อันนั้นต้องตัด บ่ตัดก็ได้อันนั้นเลยก็ได้ดอก
โอเคเนาะแมตแปดเด้เบิ่งเด้อเอาสมมุติว่าเบิ่งเบิ่งว่าจิตจับเบิ่งนี่สมมุติว่ามาฮอดนี่เนี่ยเป็นแมตหนึ่งอ่ะ แมตหนึ่งนี่ แมตหนึ่งแล้วเราก็มาไล่ แมตสิบนี่แมตเช้านี่แมตสามสิบแมตสี่สิบแมตห้าสิบอ่ะแมตหกสิบแมตเจ็ดสิบแมตแปดสิบนี่เพิ่นเพิ่นไล่เพื่อตัดอยู่แล้วบัดนี้
เหลือ
อ่า
ตัดออกก็โอ้มันก็ยังเหลืออยู่
แมตแปดสิบ แมตเก้าสิบ แต่ว่าเอ้าทั้งนี้ทั้งนั้นกะ
โอ้ตัดทางนั้นไปทางนี้เนาะ ได้อยู่
มันก็ได้อยู่แล้วพี่น้องเนาะ
นั่นเนาะ
ได้อยู่ ถือว่า โบโบโบต่ำโบสูงหรอกทำนี้นะแมตแปดสิบเก้าสิบ ได้อยู่
นี่พอดีคนสูงมันยังบ่ต่ำ
เออมัดไว้ถือว่าตัวนี้นี่ครบแล้วบอต้านับแล้ว ครบแล้วมีมีแต่บล็อกเด้อบาทนี่บล็อกนี่บ่ได้นับบล็อกนี่
ปูนด้วยจ้ะ สองร้อยดิ
สองร้อย
บอก
ตกกิโลหรือว่าสินับใหม่ว่านับบ่
นับกับ
โอ้ย
ไปนับเป็นแถวได้เลยนี่นะ
โอ้บ่ยากดอก
ฮะ
มันมันมีอะไร
มีวิชาการคะแนนบ่นี่
มีแถวละหกบ่
บ่มี ปนกันเบิดเลย
สอง สองแล้วก็ สิบแปด
อืม
แปด เก้าสี่
สี่อ่ะ
สี่ สี่แล้วก็สามสิบ
สามสิบ
สามสิบหก สามสิบสองนะ
เนาะมันไปไปกันเป็นระบบระเบียบใครอยู่เนาะ
สี่สอง สอง
แต่ว่าเพิ่นคือสิบ
โอ้ยยาเถอะเนาะ
เนาะ อ่า
เนี่ย
<laughs> หาก็ได้สี่สิบสองเนาะ
เอาเบิ่งเบิ่งปูนปูนเกี๊ยวอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบอยู่ปูน
ผมบ่ ผมบ่อยากนะ
นี่ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบอยู่เนาะ ปูนไม้นี่ก็ครบแล้วเนาะบ่ตานับอยู่ครบแล้ว อ่าสังกะสีนี่ตั้งเพิ่นจงใจ ไล่ให้ชำนั้นเพิ่นว่าเพิ่นฮู้แล้วแหละว่าเฮือนเจ้านี่ อ่าเฮือนครัวเจ้านี่กว้างทำนี้ทำนี้สินะเพราะว่าเฮาแทก
ว่าเพิ่นเฮาเคยสั่งอันนั้นมาอันนี้เนาะ
อ่าเพิ่นเพิ่นก็เลยเอา ตัดสินใจเอาแบบนี้มาให้เลยสินะ แต่ว่า คอยได้มาคิดแต่ตัวนี้ก่อนนะ เบิ่งเด้อเออนี่มันสี่อันนี้สามแผ่น
แม่
เนาะเออสิบสามแผ่น
สามแผ่นกับสามเมตร
อ่ากระชากระชาเม็ดขางนี่เนาะเออนี่ดิ
แม่ พอดี
พอดีเพราะว่าเนี่ยเขาเบิ่งเด้อ
เล่นบ่
เอ้า
มันอายุแก่แล้วมันบ่พอตัวยาวมัน
เอาเพราะว่าตัวนี้มันต้องยาวเลยนะบ่ตัวเนาะ
มันต้องตีเนาะ
อันนั้นว่ามันต้องชี้ที่ตัวนี้นะ
อ๋อเจ้าก็เอา นิ่งอันนี้จุดชุดเลยนี่
อ่า
นิ่งอันนี้แมนรถสามเมตรนะ
เบิ่งอันใส่คอนมันลดเนาะ
อ่า
เบิ่งเด้อสนุก
เออได้อยู่ได้อยู่
อ่ากระชาเม็ดเลยเนาะ อ่า
สามเมตรเลย
นั่นนั่นก็หักสามเม็ดได้นะ เออนี่เราได้
นี่ในเฮ็ดซื่อนะ
โอ้แมนลีเพิ่นไล่มา
ถูกต้องเป๊ะเลย
เอ้าก็สามเมตรเนาะ
อ่า
บ่ยาวบ่เกินนะ
เออ อ่าเอาเพราะว่าบัตรบัตรบัตรตัวอมร้อนเฮาในเฮาเอาตัวสั่นกูอมเนาะ
แม่น
ก็ อ่า
ข้างนั้นเขาก็เอาตัวสั้นอมข้างนั้นก็ตัวยาว
เนี่ยเขาเอาเขาเอาเรือมาได้พูดเลยเนาะ
ทางนี้หกเมตร
แม่น
อ่า
อ่ะเป๊ะ
เอาถือว่าเล็กๆน้อยๆก็ยากเลยเนาะเฮ็ดได้ค่ะ
บ่จิพอดีโลด
พอดีแล้วบ่
พอดีเป๊ะเลย
โอ้บ่ปีแล้วบ่
เขาก็บ่จักว่าใดบ่แม่นสร้างอะนะ
เพราะว่า
แม่นบ่จักปานใดเด้อ อ่าอันนี้บ่บ่ตามถ้าผู้ช่างนี่ช่างแปดแผ่น แม่นว่าลุงลุงช่างเพิ่นเนาะแปด อ่า
แต่ในอะไรบ่พอ
อาจจะแปดแผ่นยังบ่พอบัดนี้ อ่าพอเพิ่นช่างนี่สิบสองแผ่นแม่นี่
เพราะว่าพอเพิ่นแฮงไล่เบิ่งแล้วเบิ่ง
เออโอ้ยถ้าพอเราเป็น
เราเพราะว่าเราเป็นอ่า
อ่าถือว่ายอมรับอยู่พี่น้องขนาดเพิ่นอยู่บัก
เพิ่นก็
ก็
ไกลๆเพิ่นแนมบาดเดียว
เราไล่เบิ่งไม้เนาะว่าแผ่นน่ะสังกะสีเฮานี่แผ่นละเม็ด
อ่าเป็นละเมตร
ไอ้กับเพื่อนมันสิตรงกันบ่ตัวยาวตัวสั้น
อ่า
ว่าเพิ่นก็เป็นผู้เมาเนาะ
เออ นี่ แต่ว่าเสาเสานี่สามเมตรอยู่บ่นี่แทงบ่เลย
เออ
มา
<laughs> แทกไว้แล้ว
ว่าฮักสามเมตรแล้วดิ ฮักนะ
สามเป๊ะ
สามบ่เออหน้าหน้าดิฮะหน้าดิ
เป๊ะ
หน้าสองเออหน้าสิบ
อ่าสมมุติว่าหนึ่งเออโอเคนี่สิบสองนี่เนาะเออโอเคโอเคผ่านผ่าน
หน้าสอง
<laughs>
หาเสกตอนหมู่เมืองเนาะ
หาเช็คตอนหมูนะ จะได้ใช่เนาะ โอ้ยแล้วตามืองมละผากหน้าแดงไปเนาะ จักความสิว่าเนาะ โยเรียบร้อยไข่เพิ่นกินแล้วเนาะเพิ่นก็เผาเมื่อปะแหละ ผู้เพิ่นโชคผู้เพิ่นโชคเนาะเพิ่นบ่จักหยังดอกพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีเท่าหน้าที่คนอ่าส่งของ แล้วก็เช็คตอนลงมาเนาะแล้วก็เบิ่งตามใบบิลนั่นแหละ อ่าแต่ใครเนี่ยแต่ว่าโทรถามแล้วเพิ่นบ่ได้ว่าโอ้ยอย่างซั่นอย่างซี่นะเพิ่นว่าตั้งอ้ายไล่ให้แล้วนั่นได้ว่าซั่น ไอ้นี่ โยเนาะน้ำบินตะเลออยู่จดอ่า เขียนคักแน่นะ โอต้าก็ถ่ายไว้คักแน่เนาะ ก็สิว่ามันบ่แม่นโอ้ว่ะ นี่นี่ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เพราะว่า ทั้งเบิดทั้งมวลหกเมตรเนาะทั้งเบิดทั้งมวลหกเมตรเนาะ
แม่น
อ่าบัดนี้เด้ เพิ่นหกเจ็ดแปดเก้าบัดนี้ก็เฮาก็เพิ่นก็ไล่หัวมันร้อนร้อนแล้ว
แม่น
เออแสดงว่าโอเคจะถึกแล้วได้อยู่ เอาเนาะถือว่ามาครึ่งทางแล้วบ่เฮา
ว้ายมันก็พอดีพองามแล้วนี่
โอ้พอดีพองามไปติ
เนาะ
จะได้จบคลิปเลยก็จะได้กลับเด้ตาต้าเอ้ยเนาะอ่า
<laughs> อ่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีมุกดีใจน้ำเด้อเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็มาฮอด จอดเถิงฮอดเทือนฮอดชานแล้วพี่น้องเนาะเป็นเล็กเป็นอย่างครบแล้วบ่ต้าเบิ่งแล้วเนาะห้าเซนพี่น้องเอ้ย ให้อยู่
เล็กเอาก็ห้าเซน
ยังน้อยใจเท่าดินบล็อกนั่นแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ ถ้าถ้านับต้องการอีกมือมือมือคนไปเฮ็ดเพราะ
บ่มันอันแบบก็จะนับใหม่อีกแล้วก็ยังก็คือ
เออเออมือมืออื่นหนึ่งรายงานเนาะ
รายงานแล้ว
เออมืออื่นหนึ่งรายงาน
แบบว่ามันยังนั่นนะมันยังจะเป็นนับ
อ่า แต่ว่า
มันต้องใช้เวลาเลยตัวนี้
เพื่อนน้องมูกเอาน้ำเพิ่นนี่นี่เอาเพิ่นนี่น้องปากเอาน้ำเพิ่นนี่พี่น้องเนาะก็ถือว่าก็ฮู้จักอ่ากันหรือว่าใช้บริการ เรื่อยอยู่พี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าเว้าง่ายอยู่ใครแน่ อ่าแอบเกลือตัวนึง
ก็แล้วเป็นว่าขาประจำเนาะ
แม่ขาประจำ
เป็นเรื่องเดียวเลย
อ่านี่ก็สิบอ่าเสาหาแก๊สถือว่าโอเคเนาะมันขาดมันเหลือบ่พออย่างใดจังว่ากันเพิ่มเติม เอาก็มีแต่ว่าขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี วัตถุสุคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเลยท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวเข้ามาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย